สวัสดีค่ะ วันนี้หนูกับแม่มาทำตำแตงนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นำแตงเอามาปอกเปลือกแล้วนำไปสับเป็นชิ้นๆนะคะ สับแตงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหั่นถั่วเป็นท่อนๆ ตำพริกให้ละเอียดแล้วใส่ถั่วลงไปตำนะคะ และใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปนะคะ
You have to kill, you have to bunt, you have to sacrifice, you got to get men in scoring position, that means you got to bring them in. And you don't do that with a bunch of chicken. Nobody wins that.
ชิมรสชาติตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่แตงลงไปแล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะ ตำแตงของมนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มนก็จะโรยเมล็ดกระถินและเมล็ดถั่วลันเตานะคะ
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้หนูกับแม่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
มนขอตัวไปกินตำแตงก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ